อุ้ย แหมขวาดอกนี้เต็มกรามครับผม
จิ้มขวา ใช้ความ
โอ้โหจิ้มเขาหน้าที่
ต้องอย่างนี้ฮะต้องอย่างนี้ครับ มีแค่ยกเดียวครับ
Please welcome Solo Oil!
ยู เอฟ โอ ฮะ
สวัสดีครับ ขอรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ไฟต์นี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง และเรามาทำความรู้จักกับนักสู้ของเราเลยดีกว่าครับ ซ้ายมือชื่ออะไรครับผม
ออยครับผมออยสุรวุฒิครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เปิดร้านอาหารครับเปิดร้านเหล้าครับ
มีอะไรอยากจะบอกผู้ชกไหมครับ
ขอให้สนุกนะครับ
โอเคครับเต็มที่นะครับผม ขวามือชื่ออะไรครับผม
ชื่อยูครับ ยู เอฟ โอ ครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
นักศึกษาฝึกงาน
มีอะไรอยากจะตอบไหมครับ
เต็มที่ครับขี้เดียว
โอเคครับผม และต่ออย่างนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมา นักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ
เอาละคู่นี้นะครับ
โอเคครับ ผมมีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาที
สูงกว่าอาจจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับช่วงชกยาวกว่าครับแต่มาดูว่าความตันนี่จะมา
มีอะไรแสดงออกมานะครับ ฟังเสียงกรรมการด้วยสั่งหยุดจะหยุดนะครับโอเคครับผมเต็มที่ครับชนหมัด แยกคนละฝั่งเลยครับ
เทพได้ไหม
ซ้ายพร้อม
ขอเดือดเดือดตั้งแต่วิแรกได้ไหม
ขวาพร้อม ไป
แหมดู ยู เอฟ โอ ครับดูครับดู basic ของเขาแหมดูทรงเขาได้เลย
ใครพลาดมาใครพลาดมามีหล่นครับอุ้ยฮุกซ้ายไปครับโดนแต่ยังเบาไป
แจ๊บ ไม่เท่าไหร่บอกไม่เท่าไหร่
พยายามใช้หัวไหล่รับครับ จะโซโล่หรือ ยู เอฟ โอ เดี๋ยวรู้กันนะ
โซโล่นี่ถ้าจะจะทำคะแนนต้องลงทุนครับแหม
แกกัดมวยดีครับทางเขียวแน่ ฮุกซ้ายมานี่นำมาดีครับ
โซโล่ลุยท้องไป
สามสิบวินาทีผ่านแล้วสามสิบวินาทีผ่านครับ สามสิบวินาทีผ่านครับ
เดินได้เดินครับอย่าดูกันเยอะ
ยู เอฟโอยังไง
อย่าดูกันเยอะ
มีเท่าไหร่ต้องออกนะครับเวลาเรามีแค่ยกเดียวครับ มีแค่ยกเดียวครับ
ขอเดือดหน่อยครับขอเดือดกว่านี้ขอเดือดกว่านี้
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยวัยรุ่น
อุ้ย แหมขวาดอกนี้เต็มกรามครับผม
จิ้มก่อน ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ไหมใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ไหม นี่ ไม่มีเวลาให้ดูชั้นดูเชิงแล้วนะครับเหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นนะสองนาทีเท่านั้นครับมีเท่าไหร่ต้องใส่แล้วครับ
สองนาทีสุดท้ายครับออกแรงกันหน่อยครับ มาไฟขับครับ
คุณโซโลครับอยากต่อยต้องลงทุนครับไส้ขวาต้องลงทุนผมบอกเลย
เอาหน่อยครับ
ยู เอฟ โอ ไล่บี้ยังไง
ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ไหมใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์ไหมดูกันนะจะจบแบบไหนคู่นี้ในเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งสุดท้ายครับหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว
มาไฟขับสู้ให้มากกว่านี้ครับเอาหน่อยครับ
ครึ่งทางแล้วต้องออกให้มากกว่านี้แล้วนะครับ
บอกว่ามวยมีแค่ยกเดียวเท่านั้นนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ปีเวลาแค่สามนาทีที่จะทำอะไรกับมัน
เดินได้เดินเดินได้เดินไม่มีอะไรเสียเว้ย
โอ้โหจิ้มหัวหน้าจิ้ม
ต้องอย่างนี้ฮะต้องอย่างนี้ครับ
แยก ไม่ล็อกคอเพื่อนนะครับโอเคครับ
เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับนาทีเศษๆนะครับเมเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดนะครับ
โอเค ชก
เอาหน่อยเอาหน่อยฮะ
เสียงจากข้างสนามบอกไม่ต้องเกรงใจครับผมไม่ต้องเกรงใจนี่
คนดูบอกขอเดือดเดือดได้ไหม
เดินหน่อยครับเดินหน่อยเดินเลย
ต้องออกนะต้องออกนะฮะเหลือเวลาแค่ห้าสิบวิสุดท้ายครับห้าสิบวิสุดท้ายครับ
ห้าสิบวิสุดท้าย
คุณยูโอนี่ไร้กาดนะครับสลับกาดซ้ายขวาได้ยังไง
มีอะไรแสดงออกมาครับอย่าเก็บไว้ในบ้าน
ไม่รู้ว่ามีแผนจะปิดเกมช่วงท้ายยกหรือเปล่าครับผม
เดินเลยเดินเลยหมดยัง
สี่สิบวิสุดท้าย
สี่สิบวิ
หลงบอกนี้ยังไง จังหวะนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเวลากันจะหมด
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายแล้วครับสามสิบวิสุดท้ายแล้วครับ สามสิบวิแล้วครับสามสิบวิแล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วเดินเลยเดินเลย
โอ้โห ยังไงต่อได้ ยังไง
สิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
สิบวิสุดท้าย สิบ
สิบวิสุดท้ายแล้ว
เก้า แปด
แม่
หมดเวลา
โอเค
โอ้โห แม่มีลูกตื่นเต้นให้ดูตอนท้ายยกครับผม
สุดยอดครับคู่นี้ หนักช่วงหลังเนาะซ้ายมือครับถามเอารู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้ครับ ขอโทษนะ โอเคครับผมเป็นไงครับถามความรู้สึกกันหน่อย
ตื่นเต้นมากครับ
คิดไงบ้างกับวันนี้เต็มที่หรือยัง
เต็มที่มากๆเลยครับ
โอเคครับสุดยอดแล้วฮะขวามือครับเป็นไงบ้างครับถามความรู้สึกกันหน่อย
ยังได้ครับ
ยังได้อยู่เนาะโอเคครับไว้รอบหน้ามามากันใหม่นะโอเคครับดูแลตัวเองกันนะครับผม
และคู่ต่อไปนะผมบอกเลยว่า
ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักเออมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลย